ออกมาแล้วเนี่ย เออ ไม่มีแรงแล้วนี่
ไม้ออกไหม
ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ
ยัง ยัง
หมดแรงแล้วเนี่ย
เสีย เสีย กระสงตัวนี้ออกกันนะ
ไปซะลูก
ยันแกชึกเลย
มันไม่รอดแล้วเนี่ย
เปิดทั้งเด้อแล้วนะ
เดี๋ยวมันก็ไป มันน็อกอยู่
เออ น็อก มันน็อก
บ่หลุดเหรอ
ยัง มันจะไปแล้ว หางมันไปแล้ว ไปแล้ว
อ้าว ถวายอาหารสดแล้ว
นี่